นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ สงสัยไหมครับว่าการเบิร์นยางนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร ก็เพื่อเป็นการเพิ่มความร้อนของยางรถยนต์ ให้การยึดเกาะของยางติดกับพื้นถนนมากยิ่งขึ้น ถ้าสังเกตดีๆ พวกรถแข่งที่มีการเบิร์นยางกันบ่อยๆ เขาจะใช้ยางประเภท slick หรือ radial soft ยางเหล่านี้จะทำให้การเกาะถนนของยางนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เวลาที่มีการแข่งขันรถแข่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นครับ จะได้ไม่หลุดออกจากสนามแข่ง นอกจากนี้ยังทำให้ตัวรถนั้นไม่เกิดการฟรี หรือเสียอาการในขณะออกตัว และอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ต้องการทำการเบิร์นยางก่อนจะลงแข่งนั้น ก็เพื่อเป็นการล้างหน้ายางใหม่ ยกตัวอย่างเช่น เอาสิ่งต่างๆ ที่อยู่บริเวณหน้ายางออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเม็ดทราย หรือเศษหินต่างๆ เพื่อให้หน้ายางนั้นเรียบ และสามารถเพิ่มพื้นที่สัมผัสให้กับยางได้นั่นเองครับ ด้วยในวันนี้เราจะมาแนะนำเบิร์นยาง มีข้อดีและวิธีการอย่างไร จะเป็นอย่างไรนั้น ตามมาดูกันเลยครับ วิธีการเบิร์นยางนั้นจะสามารถแบ่งได้เป็น2วิธีใหญ่ก็คือ การเบิร์นยางแบบมีสวิตช์เบิร์นยาง วิธีการนี้จำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์หรือของแต่งรถเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะเป็นพวกสวิตช์เบิร์นยางนั่นเองครับ โดยเจ้าตัวสวิตช์เบิร์นยางนั้นจะไปทำหน้าที่ไม่ให้น้ำมันเบรกนั้นไหลย้อนกลับไปยังกระปุกเก็บน้ำมันทำให้เบรกนั้นยังคงไม่คลายตัว และจับกับจานเบรกอยู่ ซึ่งวิธีนี้นะครับ จะใช้สำหรับล็อกเบรกหน้าและเบรกหลังก็ได้ ส่วนวิธีใช้สวิตช์เบิร์นยางที่ถูกต้องนั้นก็คือ ให้เรากดปุ่มสวิตช์เบิร์นยางก่อน จากนั้นค่อยทำการย้ำเบรก จนเบรกนั้นแข็งจนเหยียบไม่ไหว จากนั้นให้ทำการเบิ้ลเครื่องยนต์ตามรอบที่เหมาะสม และทำการปล่อยคลัตช์อย่างรวดเร็ว คอยเลี้ยงรอบให้อยู่ในช่วงที่ต้องการ เมื่อเบิร์นยางเสร็จตามที่ต้องการแล้ว ก็ทำการกดปุ่มสวิตช์เบิร์นยางอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการคลายเบรกออกก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ วิธีที่ 2 การเบิร์นยางไม่มีสวิตช์เบิร์นยาง ให้ทำการย้ำเบรกสักประมาณ 3-4 ครั้งก่อน จากนั้นก็ให้ดึงเบรกมือให้แน่นที่สุดนะครับ และทำการเหยียบคลัตช์และเข้าเกียร์หนึ่งต่อด้วยการเร่งเครื่องให้ถึงรอบที่เราต้องการ จากนั้นก็ทำการปล่อยคลัตช์เพื่อให้ล้อนั้นได้มีการเบิร์นกับพื้นผิวถนน เมื่อเบิร์นยางไปที่พอใจแล้ว ก็ทำการปลดเบรกมือลง แต่สำหรับวิธีนี้ อาจจะต้องมีพื้นฐานและการฝึกฝนมาก่อนนะครับ เพราะเราจะไม่สามารถใช้เบรกมือช่วยได้ โดยให้ทำการใช้ปลายเท้านั้น แตะเบรก โดยไม่ต้องเหยียบให้ลึกมาก จากนั้นใช้ส้นเท้าคอยเหยียบคันเร่งเอาไว้ แล้วทำการเลี้ยวรอบ เพื่อทำการเบิร์นได้ตามต้องการเลยครับมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียครับ จะทำให้ดอกยางหน้าผิวของยางนั้น เสื่อมสภาพไวมาก และถ้าทำการเบิร์นนานเกินไป อาจจะทำให้เกิดความร้อนสะสม จะทำให้ยางนั้นสามารถระเบิดได้เลย เนื่องจากความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีของยางกับพื้นผิวถนน เพราะความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีกันของยางรถกับพื้นถนน ดังนั้นแล้วผมแนะนำว่าถ้าจะทำการเบิร์นยาง ก็ทำเฉพาะในสนามแข่งเท่านั้นดีกว่าครับ ไม่ควรทำการเบิร์นยางในเขตชุมชน หรือพื้นที่สาธารณะ เพราะนอกจากจะเป็นการทำผิดกฎแล้ว ยังสร้างความรำคาญและความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นอีกด้วยครับ
และวันนี้ Car of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ